สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ จะมา แนะนำการวาดการ์ตูนนะครับ ในการสาธิต การวาดการ์ตูนเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเปิด โปรแกรม Adobe Flash ขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็ทำการวาดเลยนะครับ โดยครั้งแรกนะครับเราก็จะใช้ เครื่องมือนี้นะครับ ไม่ดีกว่าครับผมใช้ ผมใช้เป็นวงกลม แล้วก็ วาดตัว ในส่วนเส้นที่มันเกินขึ้นมาเราก็สามารถลบออกได้นะครับ นี่จะเป็นขา สมมุติว่าเป็นขาก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นแขนนะครับ ตา ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับใช้แค่ เครื่องมือตัวเดียวก็สามารถ สร้างตัวการ์ตูนของตัวเองได้แล้วนะครับ ทีนี้เเรามาดูการลงสี การลงสีก็จะมี ขั้นตอนที่ง่ายๆนะครับ ก็คือมา เลือกถังสี แล้วก็เลือกสีตามตามที่เราต้องการ ถ้าผมสมมติว่าผมจะลงสีผม สีผมผมจะเอาเป็นสี สีเทาๆ ผมได้สีเทาแล้วก็ มาลง สีเทา มาคลิกลงได้เลย ทีนี้สีกระโปรง กระโปรงผมต้องการเป็นสี สีน้ำเงิน สีน้ำเงินอ่าสีฟ้า สีฟ้าก็ได้นะครับ ทีนี้เสื้อ เสื้อผมต้องการเป็นสี สี เอาสีเทาๆก็ได้ อ่า เสื้อสีเทา ทีนี้ตัว ตัวผมต้องการเป็นสี เอาเป็นสีนี้ก็ได้ ก็ได้หรือยังครับ ยังไม่ได้ สงสัยมันมองไม่เห็นนะครับ นะเป็นสีนี้ก็ได้ ได้ จะลงได้นะครับ ลงตาแล้วก็เป็นสีดำก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเราก็ได้ รูปตัวการ์ตูนของเราหนึ่งรูป สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบคลิปนะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ